สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ บทความของคุณเปลวสีเงินครับเขียนลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เช้าวันที่ 16 เดือนธันวาคม 2564 ชื่อเรื่องว่าลิซ่าถึงยะลาแดนใต้ บอกก่อนเลยผมเป็น FC ลิซ่าและลิสามโนบาลชนิดกรีดสลบอ่านข่าวเว็บไทยโพสต์เมื่อวานก็ดีใจหลายเว็บไซต์ YouGov บริษัทวิจัยตลาดและวิเคราะห์ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตระดับนานาชาติจากอังกฤษเปิดเผยผลสำรวจบุคคลที่ได้รับการชื่นชมมากที่สุดในโลกประจำปี 2564 จากคนมากกว่า 42,000 คนใน 38 ประเทศและดินแดนที่มีประชากรรวมกันมากกว่า 7 ใน 10 ของโลกปรากฏว่าฝ่ายหญิงลิซ่าแบล็คพิงค์สาวน้อยลูกหลานไทยคนแรกเข้าทำเนียบ 1 ใน 20 บุคคลที่ได้รับการชื่นชมมากที่สุดในโลกด้วย โดยอยู่ในที่ 17 ดังนี้อันดับ 1 มิเชลโอบามาสหรัฐ 2 แองเจลิน่าโจลีสหรัฐ 3 ควีนอลิซาเบธที่ 2 สหราชอาณาจักร 4 โอปราห์วินฟรีสหรัฐ 5 สกาเลตโจแฮนสันสหรัฐ 6 เอมมาวัตสันสหราชอาณาจักร 7 เทเลอร์สวิฟต์สหรัฐ 8 อังเกลาแมร์เคิลเยอรมนี 9 มาลาลายูซัฟไซปากีสถาน 10 ปริยันกาโซปราอินเดีย 11 คามาลาแฮร์ริสสหรัฐ 12 ฮิลลารีคลินตันสหรัฐ 13 ไอศวรรยาไรพันจันทร์อินเดีย 14 สุธาเมอร์ตีอินเดีย 15 เกรียตาทุนแบรสวีเดน 16 เมลาเนียทรัมป์สหรัฐ 17 ลิซ่าและลิสามโนบาลไทย 18 หลิวอี้เฟยจีน 19 หยางมี่จีนและ 20 จาซินดาอาเดนนิวซีแลนด์ส่วนฝ่ายชาย sample สัก 10 อันดับก็พอนะอันดับ 1 บารักโอบามาสหรัฐ 2 บิลเกตสหรัฐ 3 สีจิ้นผิงจีน 4 คริสเตียโนโรนัลโดโปรตุเกส 5 เฉินหลงจีน 6 อีลอนมัสก์แอฟริกาใต้ 7 ลีโอเนลเมสซี่อาร์เจนตินา 8 นเรนทราโมดีอินเดีย 9 วลาดิมีร์ปูตินรัสเซีย 10 แจ็คมาจีนครับก็ไม่มีอะไรหรอกแค่ดีใจจนออกนอกหน้าไปกับเธอเท่านั้นเพราะปลื้มกับเธอไปปรากฏตัวที่ไหนเป็นต้องบอกกับคนที่นั่นว่าหนูเป็นคนไทยประชากรโลกวันนี้ประมาณ 7,300 ล้านคนแยกเป็นเพศหญิงตีซะ 3,500 ล้านคนแล้วเด็กสาวชาวไทยตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ชื่อว่าลิซ่าเธอเป็นก้านไม้ขีดอยู่ส่วนไหนของโลกนะในจำนวนผู้หญิงทั้งโลก 3,500 ล้านคนซึ่งมันยากจริงๆหญิงมากมายกว่า 3,500 ล้านคนที่โลกจะมองเห็นและมอบความชื่นชมให้แค่ 20 คนและ 20 ใน 3,500 ล้านคนนั้น 1 ใน 20 นั้นมีลิซ่าสาวน้อยคนไทยของเรารวมอยู่ด้วยเพราะลิซ่าร้องเต้นเคป๊อปเก่งแค่นั้นหรือโลกจึงชื่นชมนั่นแค่ส่วนหนึ่ง ในความเห็นของผมนั้นนอกจากอัจฉริยภาพส่วนตัวลิซ่าแล้วความมีมารยาทอย่างไทยความกตัญญูรู้คุณบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองความไม่เหลิงหลงในโลกมายากลับมีแต่ความรู้ตัวถ่อมตัวนั่นเป็นคุณค่าคนอันหาได้ยากในสังคมโลกทุกวันนี้แต่ลิซ่ามีพร้อมมันเป็นความพร้อมที่บริสุทธิ์งดงามจนได้รับความชื่นชมโดยไม่ต้องไปแปดเปื้อนกับองค์กรหน้ากากเพื่อสังคมที่อ้างไม่แสวงหาผลกำไรอุปโลกและจัดฉากให้แค่แลกเคลื่อนไหวอยู่ใต้ใบสั่งทุกคนคงเคยได้ยินหรือกระทั่งตัวเองก็เคยพูดทำดีไม่เห็นได้ดีสู้คนทำชั่วไม่ได้สุขสบายร่ำรวยมียศมีตำแหน่งกันทั้งนั้นมองเผินๆมันก็จริงนะไม่ต้องหาตัวอย่างที่ไหนให้มันไกลหรอกมองไปที่สปายะสภาสถานหรือที่ทำเนียบรัฐบาลก็เห็นหลายต่อหลายคนเหมือนใบรับรองคำว่าชั่วแล้วได้ดีมีหน้ามีตามียศมีศักดิ์มันก็น่าท้อสำหรับคนที่ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตไม่ว่าข้าราชการหรือคนทำงานทั่วไปหลายๆคนตั้งใจทำงานเป็นข้าราชการทำงานต่างพระเนตรพระกรรณไม่รับสินบาทสินบนกลับเป็นแกะขาวไม่กี่ตัวอยู่ในแกะดำทั้งฝูงทำดีอยู่แล้วอยู่ยากไม่ว่ายุคนี้หรือยุคไหนมักเป็นอย่างนั้นแต่ผมอยากบอกด้วยคำที่พวกท่านอาจไม่ชอบใจว่าทำดีไม่เห็นได้ดีนั้นไม่ใช่อะไรหรอกเพราะความดีที่เราท่านทำนั้นยังทำน้อยไปคือทำดียังไม่พอแต่หวังผลมากและหวังผลเร็วไปมันทำไปด้วยยึดมั่นทำดีผลต้องดีทำชั่วผลต้องชั่วนี้ไว้แล้วทำดีให้สม่ำเสมอไปเรื่อยๆเหมือนปลูกต้นไม้ปลูกไม่กี่เดือนกี่วันก็หวังได้ดอกได้ผลมันไม่ได้หรอกหน้าที่เราคือรดน้ำพรวนดินไปเรื่อยๆเมื่อถึงเวลาถึงหน้าถึงฤดูกาลก็เป็นอย่างหน้าที่ของต้นไม้ที่เราบำรุงรักษาดีแล้วให้ดอกออกผลเองผมเคยได้ยินท่าน สมณะโพธิรักษ์พูดหลายสิบปีแล้วที่มีคนตัดพ้อทำดีไม่เห็นได้ดีพอท่านตอบว่าดียังไม่พอที่คุณทำยังน้อยไปก็จริงนะผมก็จำมาเรื่อยๆและมาคิดถ้าบอกว่าตัวเราทำดีแล้วไม่เห็นได้ดีเลยนั่นมันก็ไม่ดีแล้วที่ทำเป็นดีเทียมการทำเพื่อเจาะจงผลตอบแทนไม่ถือเป็นความดีถือเป็นสินค้าต่างตอบแทนการทำดีในความหมายของมันคือการให้ที่ไม่หวังผลเพื่อตัวเองแต่หวังผลประโยชน์เกิดกับส่วนรวมทั้งมนุษย์และสัตว์ทั่วไปการทำดีบอกว่าเป็นหน้าที่ของมนุษย์ก็ไม่ผิดเพราะมนุษย์มนะผู้มีใจฝึกแล้วประเสริฐนั่นแหละจึงได้ชื่อว่ามนุษย์ชั่วเลวทรามอสัตว์นั่นอมนุษย์มีแต่เพื่อปากตนท้องตนเป็นที่ตั้งเหมือนสัตว์บั้นปลายอมนุษย์คืออบายภูมิภาวะหรือที่อันปราศจากความเจริญสี่แห่งคือนรกสภาวะหรืออันไม่มีความสุขความเจริญกำเนิดเดรัจฉานพวกมืดมัวโง่เขลาพวกเปรตผู้หิวกระหายไร้สุขพวกอสุรกายพวกหวาดหวั่นไร้ความรื่นเริงใครที่ยังคิดว่าทำดีไม่ได้ดีสู้ทำชั่วไม่ได้ก็อย่ามองเฉพาะต้นจงมองให้ตลอดไปจนถึงปลายด้วยโกงจำนำข้าวโกงแล้วได้ดีเป็นรัฐมนตรีเป็นอธิบดีเป็นเศรษฐีลงท้ายเป็นไงชั่วแล้วได้ดีมันจริงไหมล่มชาติล้มสถาบันเป็นไงขึ้นต้นแค่โพสต์เบอร์บัญชีธนาคารเงินไหลมาเทมาคนละเป็นสิบสิบล้านสถุนชาติกุมารากุมารีวานซืนตะโกนด่าเจ้าหน่อยนั่งเบนซ์ปลูกบ้านใหม่นอนคอนโดพ่อแม่จากยาจกเป็นบิดามารดอนวีรบุรุษวีรสตรีล่มชาติแล้วลงท้ายเป็นไงไอตัวชักใย เริ่มพันตัวหัวค่อยๆหายไปกับการเอาตัวรอดพวกถูกหลอกแลกเหล้าแลกยากลายเป็นผีไร้ญาติคากรงหาคนเยี่ยมคนประกันไม่ได้ยิ่งพวกอาจารย์ประเภทเก่งเป็นฝูงเอะอะเข้าชื่อเป็นบัญชีหางว่าวแรกๆหางอาจารย์ ชาวบ้านยังหลงว่าเป็นหางราชสีห์แต่บั้นปลายตอนนี้มีค่าน้อยกว่าหางหมาขี้เรื้อนมีตัวไหนกล้าโผล่หัวออกมาบีบน้ำตาอาจารย์หลอกศิษย์ไปติดคุกแทนอีกไหมล่ะธรรมศาสตร์ชื่อเสียงเกรียงไกรทั้งนามผู้ประสาทการอาจารย์ปรีดีคุณูปการด้านดีงามท่านมีมากมายเพราะความอัปรีจันไรบางศิษย์ยุคนี้โหนท่านโหนนามธรรมศาสตร์เพื่อไปกระทำระยำกับบ้านเมืองและสถาบันทั้งท่านอาจารย์ปรีดีทั้งธรรมศาสตร์ยิ่งป่นปี้ยี่ยำตกต่ำสุดขีดในวันนี้เพราะศิษย์จันไรทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กขุดท่านขึ้นมาใช้เป็นตราประทับรับประกันการล่มชาติล้มสถาบันใต้ใบสั่งไอ้กันและยุโรปนั่นแหละ ความดีจำไว้เปรียบเสมือนยาไทยประเภทแพทย์แผนโบราณให้ผลช้าไม่ทันใจแต่รู้ไว้ยาไทยเป็นยารักษาโรคให้หายขาดในบั้นปลายตรงข้ามกับยาฝรั่งประเภทสมัยใหม่กินปุ๊บหายปั๊บได้ผลทันใจแต่บั้นปลายตายผ่อนส่งเพราะยาฝรั่งมันเป็นยาระงับอาการโรคชั่วคราวไม่ใช่ยารักษาโรคให้หายดีใจได้เป็นพักๆแล้วก็หนักลงเรื่อยๆเห็นลุงตู่นายกประยุทธ์ลงใต้ไปยะลาปัตตานีเมื่อวาน 15 ธันวาคม 64 พี่น้องชายแดนใต้มารอต้อนรับกันคึกคักผมดูข่าวแวบๆรับรู้ได้ถึงความจริงใจที่พี่น้องยะลามอบให้นายกก็ดีใจกับท่านนายกด้วยคนใต้น่ะรักใครรักจริงเกลียดใครเกลียดจริงเมื่อนายกให้ใจกับชาวใต้ก็แน่นอนหัวใจชาวใต้ย่อมอยู่กับนายกแต่จำไว้อย่างอย่าหลอกกันพูดแล้วต้องทำอย่าทอดทิ้งกันชาวใต้ไม่หวังอะไรมากกับคนการเมืองเพราะเข็ดแล้วแต่กับนายกประยุทธ์ดูเหมือนพี่น้องยะลาจะเชื่อใจและมอบความรักและผูกพันที่จริงใจให้3จังหวัดใต้ยะลาปัตตานีนราธิวาสนายกหา เวลาลงไปบ่อยๆเถอะครับแล้วจะรู้ว่าหาความจริงใจได้จากที่ไหนยะลาคือเพชรหัวแหวน3จังหวัดใต้บอกท่านนายกได้เท่านี้แหละครับนี่เป็นสิ่งที่ทางด้านคุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่16เดือนธันวาคม 2564 น่าคิดนะครับกับเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่คุณเปลวสีเงินนั้นได้ไล่เรียงมาให้เห็นตั้งแต่เรื่องของลิซ่าและลิสามโนบาลเรื่องของการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับวันนี้ใครหวังว่าทำดีแล้วจะได้ดีแต่ยังไม่ได้ในเวลานี้ก็อย่างที่คุณเปลวสีเงินบอกเพราะมันยังดีไม่พอนะครับดังนั้นต้องหมั่นขยันทำความดีส่วนเรื่องที่นายกลงไปภาคใต้ลงไปยะลานั้นต้องบอกว่าน่าชื่นใจแทนนายกนะครับเพราะว่าคนใต้แห่ต้อนรับแล้วก็บอกว่าให้นายกนั้นอยู่นานๆอยู่ยาวๆเพื่อรักษาบ้านรักษาเมืองเรื่องนี้เป็นสิ่งที่นายกนั้นคงต้องคิดทีมงานของนายกนั้นคงต้องคิดจัดทริปให้นายกนั้นลงไปพบพี่น้องประชาชนในหลายๆพื้นที่บ่อยขึ้นรับรองว่าได้ใจจากคนไทยทั้งประเทศครับ